พี่ป๊อป เรา fitting เราก็ไม่ได้แต่งแบบ fitting
สวัสดีครับ
เงยหน้า
ใส่แค่นี้
เป็นขาวไม่ชัวร์ ของดี ใส่เลย แต่น่าจะใส่เองได้ป่ะ
ใช่ โอ้ยแต่มือน้อง
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ดีนะวันนี้ใส่ถุงมือ ใส่คอนแทคให้
โอเค
แสดง
เอาเรื่องแบบวิ่งมาที่คนนึงค่ะ
Action
ให้ทำเพิ่มค่ะ ดู
อุ้ยเจ็บไหมคะ
ถ่ายหนังเหรอ ใช่ใช่ใช่
บอกนะ
เอาเพิ่งไลฟ์ยังไม่ถึง2 นาทีเลย
ให้เขาหนูอยู่ด้วยให้หน่องมา
คือเหมือนเริ่มใหม่อะคือต้องปิดคิ้วใหม่
เริ่มใหม่เลย แล้วแต่
ยังจำวันที่พี่ยูโรแต่งหน้าผีได้อยู่เลย โอ้
ขนาดนี้ละ เริ่มใหม่แค่หัวใช่ไหมตัวเหมือนเดิมใช่ปะ
ตั้งใจทำงานนะอย่าดื้อ โอเคครับ
เอาเหมือนเขาอะคล้ายๆเขาเพราะว่า safe สุดอะ แต่ว่าไม่ต้องเหมือนกัน และหาขอบไม่เจอเลย จะแคะตรงไหนก่อน
ทักค่ะ ทักครับ สวัสดีครับ ถ่ายหนังเหรอใช่แล้ว
พักใหญ่แล้วเนี่ย มันดึงไม่ได้มันต้องแบบค่อยๆแบบเกาๆ
ทำไมวันนี้เสื้อยืดเราหน่อยจังหวะ
กลัวเจ็บ
อะไรนะ
มันมีลูกผมด้วย
เสื้อยืดเอามา
อุ้ยมี หมูเด้งด้วย ขอบคุณหมูเด้งด้วยครับ
มีประมาณราว
ได้
ราวสอง นั้นอะมีข้างล่าง
เข้ากองไฟน้ำค้างไฟน้ำค้าง ปิดไปนานแล้วครับผม อย่าอ้าปากกว้างเดี๋ยวโดนหยิกทำไมอ่ะ ขอบคุณหมูเด้งครับ ขอบคุณใจส้มครับ Game of Love ตอนนี้อยู่ไหนอยู่กองถ่ายครับ ทำงานสู้ๆนะเตงขอบคุณครับ ไปแล้วดีกว่า เข้ามาให้เห็นหน้าเห็นตา จักคราว